เจอข่าวนี้เข้าไปร้องอีหยังวะดังมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมีกระแสข่าวมาว่าซูเปอร์สตาร์ของวงการบันเทิงจีนอย่าง Angela Baby เนี่ยถูกแบนแล้วก็โดนถอดออกจากรายการวาไรตี้หลายรายการรวมไปถึงงานอีเวนต์ด้วยนะคะ จากภาพที่เห็นเนี่ยนะคะถูกตัดออกแบบเนียนมากๆเลยนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่ารายการนี้จะไม่มี Angela Baby อยู่ในรายการอีกต่อไป สาเหตุเพียงเพราะว่าเธออาจจะไปดูโชว์ Cabaret Show Crazy Horse ที่ประเทศฝรั่งเศส ในรอบที่ลิซ่าและลิสาขึ้นไปแสดง แม้ว่าก่อนหน้านี้ทาง Crazy Horse ได้เคยออกมาโพสต์แล้วนะคะว่าน่าเสียดายมาก ๆ ที่ Angela Baby ไม่ได้มาดูโชว์ที่ Crazy Horse แต่ชาวเน็ตจีนบางส่วนนะคะ ก็ยังไปขุดภาพค่ะว่า ยืนยันว่าเธอนั้นเข้าไปดูโชว์ครั้งนี้จริง ๆ ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพจากชาวเน็ตจีนบางส่วนนะคะ ที่เขาพยายามเปรียบเทียบให้เห็นว่า Angela Baby เข้าไปดูโชว์ในครั้งนี้จริง ๆ ถามว่าทำไมมันถึงผิดมากขนาดนั้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วนะคะ ประเทศจีนได้มีการระบุเอาไว้ค่ะว่า คนในอุตสาหกรรมบันเทิงจีนจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปดูหรือเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมใด ๆ ที่เป็นการส่งเสริมในเรื่องของเพศ มันก็เลยกลายเป็นความผิดใหญ่หลวงใหญ่โตมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกว่ามันคือข่าวที่เรารู้สึกว่าอีหยังวะก็คือว่าจริง ๆ ทั้งโลกอะ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรกับการที่จะเข้าไปดูการแสดงโชว์ครั้งนี้เลยนะคะแล้วอุ้มก็เชื่อว่าชาวจีนบางส่วนเองเนี่ยเขาก็คงเห็นด้วยแหละว่าเข้าไปดูมันก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรเลย ในขณะเดียวกันท่านนี้เนี่ยคือผู้บริหารของ Hermes นะก็ได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจ Angela Baby เหมือนกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ Angela Baby ด้วยนะคะ